สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้เป็นเดือนที่มีแต่ความโชคดีครับผมให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดู ผลสรุปและดูแนวทางกันนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นนะครับผมแนวทางนอยของเมื่อวานนะครับวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม นะครับ เราจะเห็นมวลรวมทั้งหมดว่านะครับผมไอ้ที่กลมๆนะครับผมทาสีเหลืองๆนั่นก็คือนะครับแนวทางที่เข้านะครับผมแนวทางที่เข้า ในทุกๆวันนะครับเราจะเห็นอยู่แล้วว่าแนวทางนั้นนะครับผม เข้าแบบนี้ทุกๆวันนะครับ นะครับซึ่งเลขราชก็นะครับ นะครับนี่คือสามหน่อยนะครับ พยายามที่จะนะครับผม บอกให้ เอฟ ซี ทราบว่า นะครับทางช่องนะครับผม นะครับเป็นแนวทางที่เดินดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามานะครับเข้ามาชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ นะครับนี่คือไทม์ไลน์นะครับผมซึ่งเรานะครับผม ทำไว้แบบนี้ทุกวันนะครับผม เอฟ ซี เห็นแล้วคิดว่าน่าติดตามไหมครับผมน่าติดตามไหม นะครับผมน่าติดตามหรือเปล่านะครับผมเห็นไหมครับ ผมพยายามที่จะพูดให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่า นะครับว่าแนวทางของเรานั้นนะครับผม เราเป็นช่องเล็กๆก็จริงครับแต่แนวทางของเราค่อนข้างเดินดีอย่างมาก ไม่อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องพลาดโอกาสในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ นะครับ ถูกครับ ในเมื่อมันมีเข้าก็ต้องมีหลุดแต่สูตรของเราที่เรานำมาเสนอ เอฟ ซี นั้นนะครับผม สถิติกล้ายืนยันว่านะครับผม นะครับเดินดีมากนะครับว่ากันเป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมสูตรที่นะครับเป็นส่วนของนอยรวมนี้ครับว่ากันเป็นปี สถิตินะครับ เอฟ ซี เก่าจะทราบอยู่แล้วว่านะครับหนึ่งปีนะครับผมหลุดแค่หนึ่งเออแค่สี่ครั้งนะครับในสูตรนอยรวมข้างบนนี้นะครับ นะครับส่วนของสามนอยนี้นะครับผมผมเพิ่งทำลงให้นะครับแยกเฉพาะมาจากตรงนี้ก็เข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับก็เฉลี่ยแล้วประมาณสัก สิบ สิบเอ็ด งวดนะครับผมถึงจะนะครับผม ถึงจะหลุดหนึ่งครั้งนะครับโดยสถิตินะครับผม อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมดูทั้งไลฟ์สดแล้วก็ดูทั้งคลิปวิดีโอนะครับผมประกอบกัน และอย่าลืมดูไทม์ไลน์คลิปเก่าๆครับผม นะครับเพื่อทำความเข้าใจในแนวทางที่เลขราชแนะนำนะครับผมจะได้เกิดประโยชน์กับตัว เอฟ ซี เองนะครับผมนะครับ เอาละครับผมเมื่อแนะนำกันเข้าใจแล้วเราก็มาดูผลงานเมื่อวานครับ แนวทางเมื่อวานให้ลูดวางไว้แปด เก้า ศูนย์ แปดมาหนึ่งครั้ง เก้ามาสามครั้ง สอง เอ่อ ศูนย์มาสองครั้งเท่ากับ ตัวรูดมาทั้งหมดหกครั้งนะครับผมนะครับก็ยังเดินดีอย่างที่แจ้งไปนะครับผม ทีนี้ ในส่วนของสิบห้าคู่เจาะนี้ครับเมื่อวานคู่เน้นในสูตรไม่เข้าห้าตัวนี้ไม่เข้านะครับ แต่นะครับผมก็ไม่ได้ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังในสิบห้าคู่เจาะนี้ก็ยังเดินไปทั้งหมดเข้าไปทั้งหมดสี่คู่เจาะนะครับ เข้าตัวไหนบ้างนะครับ ครับผมเข้าสามหกกา เข้าหกหนึ่งพิ เข้าสี่ห้าสาและเข้าหนึ่งห้าปกตินะครับนี่คือแนวทาง นะครับ ในทุกๆวันตะกี้ก็เปิดย้อนให้ดูแล้วครับผมว่ากันแบบนี้เลยครับนะครับ ทีนี้ส่วนของสามหน่อยเมื่อวานก็ไม่ผิดหวังครับผมนะครับก็เข้าไปที่นะครับผมเข้าไปที่ศูนย์สี่นะครับเข้าไปที่ศูนย์สี่ พิเศษครับผมเข้าไปที่ศูนย์สี่พิเศษ นะครับผม นี่แหละครับคือแนวทางของเลขนาคราช อยากให้ทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ยังลังเลใจที่จะนะครับผมจะกดติดตามนั้นขอทุกท่านนะครับ ได้เห็นนะครับขอโอกาสในช่องเล็กๆได้นำเสนอช่องทางที่ดีขอท่านนะครับผม กดติดตามเข้าไว้ครับทีนี้เรามาดูส่วนของแนวทางของวันพรุ่งนี้ครับ แนวทางพรุ่งนี้นะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมเดือนใหม่แล้ว ก็ขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนะครับหรือกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นให้มีโชคมีลาภตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผมกับแนวทางของเลขนาคราชนะครับ นะครับ เรามาดูครับแนวทางนอยรวมของวันที่หนึ่งนะครับผมนะครับ มีทั้งหมดสิบห้าคู่เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ รูดครับผม รูดตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมหนึ่ง สอง สาม <coughs> เน้นไปที่ สอง ครับ นะครับเน้นที่สอง แต่ เอฟ ซี ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าทั้งสามตัวมันเดินมา ทุกตัวแหละครับผมแต่สูตรนั้นนะครับเลขราชจะใช้สามหน่อยเป็นตัวตั้งนะครับเลขราชเลยเลือก สองที่มันชนนะครับที่มันชนนะครับชนไปในสูตรของหน่วยรวมนะครับ เอฟ ซี นะครับทีนี้เมื่อเด่นสอง นะครับมันก็จะมีตัวใดบ้างสองก็จะมีห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง แปด สองครับนะครับก็เน้นให้ทั้งหมดห้าคู่เจาะนะครับ เอฟ ซี นะครับจะเห็นตามนี้ นะครับถ้าในนี้ก็จะเห็นว่าสองนะครับมีสองติดอยู่ นะครับทีนี้เรามาดูสามหน่อยครับ สามหน่อยวันนี้นะครับผมนะครับมีเลขพี่น้องอยู่นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สอง สามแล้วก็เลขเบิ้ล นะครับ คาดว่านะครับถ้าไม่เบิ้ลก็พี่น้องนะครับผมไม่เบิ้ลก็พี่น้องครับ วันนี้นะครับผมวันนี้สำหรับสามหน่อยนะครับ สูตรนั้นนะครับออกมาจริงๆแล้วได้แค่ สามตัวหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สาม ส่วนหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สามเป็นชุดเบิ้ลอยู่แล้วครับเป็นชุดเบิ้ลอยู่แล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดเบิ้ลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหมาะที่จะนะครับเหมาะที่จะนำไปใช้งานเป็นอย่างมาก แต่อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามครับผม เอฟ ซี นะครับใช้วิจารณญาณนะครับ นะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นที่ท่านชื่นชอบด้วยนะครับผมนะครับ นะครับบางครั้งเลขราชอาจจะนะครับสูตรอาจจะนะครับ นะครับอาจจะเดินหรือไม่เดินก็ไม่มีใครทราบ นะครับขอให้นะครับทุกๆท่านนะครับผมนะครับต้องมีสตินะครับผมถึงแม้ว่าจะโชว์ให้ดูแล้วว่าการเดินนั้นนะครับเดินดีมาก แต่เมื่อเราจะนำไปใช้งานก็ขอให้มีสติตั้งอยู่ในความเป็นจริงนะครับผมตั้งอยู่ความเป็นจริง เพราะเลขราชก็ไม่ทราบว่าตัวใดจะมานะครับผมว่ากันตามสูตรเสนอแนวทางตามสูตร จึงเรียนให้ทราบดังนี้นะครับผม อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้มีโชคมีลาภจริงๆและนำไปใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุดจริงๆครับผมนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ